ทุกคนเราจะออกไปจากห้อง Mam' house นะครับเพื่อไปดูราตรียามเย็นก่อนจะมืดนะฮะบรรยากาศแบบนี้ต้องรีบฉกฉวยเห็นคลองไหมสวยมาก นะครับอ้าวเราดึงคีย์การ์ดออกดับซะแล้ว โอ้โหสวยไปทุกคนไป เลี้ยวซ้ายไปบางขุนพรหม เลี้ยวขวาไปบางลำพูไปเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้น ข้าวสารทุกคนแล้วก็วัดบวรถ้าพระอาทิตย์ถึงกันหมดเลยทุกคนทะลุราชดำเนินโอ้โหแหล่งแบบทำเลทองมากๆ Mam' house ชอบมากทุกคนนี่ศาลเจ้าพ่อหนูจำได้ไหมไปกันทุกคนนี่ครับทุกคน Mam' house บ้านแหม่มทุกคนนี่ฮะ ตอนยามเย็นนะครับทุกคนนี่คือสะพานนรสถานรัชกาลที่5นะฮะ สมัยยุคนู้นเลยมีสี่เสาเห็นไหมฮะ สี่เสาโดดเด่นตรงนี้ทุกคนไป เราไปถนนข้าวสารกันไหม หรือจะไปท่าพระอาทิตย์ก่อนเดี๋ยวตามมานะครับ ที่ทางเข้าวัดสังเวชนะครับทุกคนวัดสังเวชหรือวัดสามจีนก็สันนิษฐานว่าชาวจีน3คนเป็นคนสร้างที่ป้อมพระสุเมรุครับทุกคน นะครับวัดสังเวชพิทยารามนะครับเป็นโรงเรียน นะครับของพลเอกประยุทธ์สมัยก่อนเขาเรียนอยู่ที่นี่ไง นี่ถนนพระอาทิตย์นะครับทุกคนป้อมพระสุเมรุขวามือก็จะเป็นสวนสาธารณะ ที่เขาบอกว่า มีต้นลำพูต้นสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เห็นบอกว่าตายไปแล้วแล้วก็ได้มีการเขาเรียกว่า เพาะพันธุ์จากต้นแม่มันได้สำเร็จนะฮะเห็นเดี๋ยวไปดูกันว่ายังเป็นยังไงบ้างนี่ฮะสะพานพระราม8ก็เห็นอยู่ไหมฮะ นี่สวนสาธารณะสันติชัยปราการนั่นเองถ้าเกิดเรียกกันเต็มยศนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคน ใกล้กับ Mam' house บ้านแหม่มนะบ้านแหม่ม มีที่จอดจักรยานให้เราได้ นะฮะ ได้พักก่อนที่จะ ไปถนนข้าวสารกันนะครับทุกคนเดี๋ยว เนี่ยถนนท่าพระอาทิตย์ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็เข้าสนามหลวงได้สะพานปิ่นเกล้าได้ข้ามไปฝั่งตรงนู้นได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนดีไปวัดไหมแต่เช้า พรุ่งนี้เป็นวันชิงเปรตไปหาวัดแถวๆนี้กัน ว่าที่ไหนทำบุญเดือน10บ้างนะครับทุกคน เห็นเขาบอกว่าแถวๆนี้จะมีอยู่วัดหนึ่งวัดดุสิดารามประมาณนี้ เด็กๆเขาเล่นอะไรกันข้างล่าง นี่ครับป้อมพระสุเมรุเดินไปตรงนี้ก็ถึง Mam' house นะทุกคน เดินทะลุถึงตรงนี้เลยเรียบคลองเลยฮะแต่เราออกมาทางถนนใช่ไหมฮะนี่คือสะพานพระราม8ครับทุกท่านสะพานแขวน พระราม8สะพานปิ่นเกล้าครับตรงนี้นะครับ นี่ครับทุกคนถนนข้าวสารนะฮะนี่วัดชนะสงครามเห็นไหมฮะ มืดแล้วไปเราเข้าถนนข้าวสารกันสักหน่อยนะครับไม่ไกลจากแหม่ม house บ้านแหม่มนะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้ไปสนามหลวงใกล้มากทุกคน นี่ฮะบรรยากาศเลิศไหมฮะทุกคนนี่กำลังเช้าอยู่นะฮะเย็นๆเองนะยังไม่ค่ำดีนะครับ คนยังไม่แน่นยิ่งดึกยิ่งแน่นนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดใครพักแถวนี้ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนฉะนั้นถ้าเกิดใครไปนอนที่ Mam' house จะสงบเงียบแล้วสามารถเดินมาที่ถนนข้าวสารได้อย่างสะดวกโยธินมากๆทุกคนครับ นี่เนื้อจระเข้ครับทุกคน Alligator Grill จระเข้ตัวจริงนะครับเป็นจระเข้พันธุ์ alligator ไม่ใช่ crocodile ใช่ไหม อันนี้งูเหรอ งูตะขาบแมลงป่อง มีงูด้วยทุกคน เราก็ขับมาทางนี้ทุกคนอาคารจะสวยอาคารจะสวยแล้วก็ไปทะลุกับวัดบวร แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นกสิกรไทยจำได้ไหมไอ้ แถวๆนั้นแล้วก็จะเลี้ยวไปก็จะเจอ Mam's house บ้านแหม่ม นอนสบายมากบรรยากาศดีมากครับทุกคน โอ้ยนี่ของกงของกินนะเดี๋ยวขวาก็ถึง Mam' house นี่จะเป็น ข้าวต้มเพ่งเพงทุกคน อันนี้ก็เขามีชื่อเหมือนกัน นี่จ้าสี่แยกบางลำพูทุกคนนี่ Mam' house เห็นไหมตึกนี้เลยตึกนี้เลยตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหนูจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ถ้าตรงไปนี้ก็ไปบางขุนพรหมธนาคารแห่งประเทศไทยวัดอินทรวิหารทุกคน ไปเทเวศอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วัด หอสมุดแห่งชาติแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสวนสุนันทาสวนดุสิตทุกคนนี่เลี้ยวซ้ายนี้ไปนะไปนี้ก็ถนนข้าวสารที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป เก๋ Mam' house และแหมปั่นไปพูดไปถ่ายไปทุกคนเก่งมากๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนนี่แหม่มเกสต์เฮาส์เห็นไหมสะพานพระราม8เหลืองๆเนี่ยฮะ เดินไปก็ขึ้นสะพานพระราม8ได้เลยไม่ไกลเลยครับทุกคนเห็นไหมพักที่นี่สะดวกสบายนี่ศาลเจ้าพ่อหนูนี่คือสะพานนรรัตน์สถานสะพานรัชกาลที่5นะครับทุกคน นี่ครับแหม่มเฮาส์อุ้ยมืดหน่อยนะกล้องเรา
Такой типа.
นะครับนี่คือคลองมืดตื้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ